เอาละมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับทางเกียร์มงนะครับ โอ้มีการเติมทางเกเรล่าลงมา เราดูแฟนบอลหนุนหลังทางบาเลนเซียเต็มที่เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนครับ นัดนี้บาเลนเซียครับเล่นที่เมสตายาสเตเดียมถิ่นของตัวเองเลยครับดวลกับทาง เอฟ ซี Barcelona โดยในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM16 จัดจำลองการแข่งขันผ่าน EAFC ยี่สิบสี่ และรับหน้าที่ฝึกภาพบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางบาเลนเซีย เอฟ ซี Barcelona และแฟนคลับของทาง Football Gaming TM16 ทุกท่านเลยคุณผู้ชมครับวันนี้เกมเริ่มแล้วครับทางบาเลนเซียมาในชุดสีขาวบุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทางทีมเยือนบาร์ซ่ามาในชุดสีน้ำเงินสลับสีม่วงบุกจากขวามาซ้ายสุดมันกันที่นี่ครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุก กุนกันครับมีให้มาอู้ดูยังไม่ผ่าน เดียโกโลเปสครับผ่านบอลขึ้นมา ยาเลมชุก ฟานเปเลสพลิกออกขวามาคุณผู้ชมครับ ฟองเคียร์ มีดวน บังบอลอยู่ตอกส้น <laughs> ไม่ผ่านทางเจ้ากันเซโลครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แข่งขันเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีตรงตามเวลาประเทศไทยผู้ชมครับ ติดตามรับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ฟุตบอลค่อนข้างดึกดูแลสุขภาพด้วยครับ เอาลุยนี้ต่อครับ มีไหลมาถึงเฟอร์รันโตเลส โอ้โห ดูครับ แม่มาดาแดชวิลลี่ โอ้ได้โชว์ super save ตั้งแต่ยังไม่ถึง สิบ นาทีครับ โอ้แล้วบาซ่า นำทัพโดยกุนโดกันครับ กดบอลเตรียมเล่นลูกเตะมุมตรงนี้ครับมีโยนเข้ามาโอ้มีโอ้โหดูต้องลอยตัวไปเซฟบ่อยๆเลยครับ โอ้โหนี่ต้อง ต้องกระตุ้นเน้นย้ำเพื่อนเลยครับโอ้ต้องขันน็อตเกมรับหน่อยครับดูปล่อยมาปัดได้โอ้โหดูครับลอยตัวสวยจริงๆครับ ผลงานในล่าสุดของทางเบนเซียนะครับพวกเขาก็เพิ่งเอาชนะทางอัลเทคแฟรงก์เฟิร์ตมาสามประตูต่อสองนะครับส่วนทางบาซ่าก็เพิ่งพ่ายทางโมนาโกไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ โอ้โหแล้วตรงนี้เปิดหัวฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า มันเลยครับโอ้โหดูจังหวะที่คริสเตนเซนมี โอ้โหดู หม่งมาแล้วการลอยตัวเซฟของทางมาดาแดชวิลลี่ ถูกทำได้ดีมากเลยครับ ลาฟินยาแม่ยังไม่ผ่าน มาเลเซียได้ตั้งเกมขึ้นมาบ้างเลยครับ เยเรมชุกครับ ย้อนคืนหลังมาก่อน ผู้เล่นที่น่าจับตามองในนัดนี้ก็จะเป็นทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับโอ้นัดที่เจอกับทางบาเลนเซียล่าสุดเจ้าตัวกดแฮตทริกเลยนะครับนัดนั้นบาร์ซ่าเอาชนะได้สี่ประตูต่อสองครับโอ้ถ้าคุณผู้ชมได้รับชมเกมสดๆนี่ โอ้ในนัดนั้น พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาครับสุดท้ายบาร์ซ่าแซงชนะเลยครับ เอาเดี๋ยวดูครับจำลองการแข่งขันในนัดนี้จะเป็นอย่างไรครับสิบเจ็ดนาทีผ่านอย่างศูนย์ศูนย์ โอ้ขึ้นซ้ายมาครับ โลเปส โอ้แล้วชิงสามเหลี่ยมตรงนี้สวยครับ โบมีดวน ดวนกับทางคุนเด้ครับ ย้อนกลับมาตรงนี้ที่กายา โอ้โหดูว่าบาซ่าไปแคะเอาบอลจากเท้ามาได้ครับ ตั้งเกมสวนบ้างครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ มีจี้เข้ามาฝั่งขวาย้อนมาก่อนครับ คุนเด้กลับมาตรงนี้แฟรงกี้เดยอง เฟรันตอเลส โอ้ลงมาหลวงบอล เกือบถึงเซนเตอร์แบ็กครับ กุโรกันย้อนมาเฟรันตอเลสไหลตรงนี้เอาพลิกแล้วยัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหโห ดูครับชอบจริงๆครับเลวานดอฟสกี้ แม่ดูครับนี่เลยครับโอ้โหดูแม่แล้วเป็น หนึ่งศูนย์ ที่ Barcelona ก็ค่อยๆเคาะมาครับแล้วจัดตรงนี้ให้เลยครับ โอ้โหดูจับหนึ่ง ซัดสองครับปั่นไซโป้งตรงนี้ เฉียบคม เฉียบมากคุณผู้ชมโอ้โหตรงนี้เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เบิกอุร่องให้กับทางบาร์ซ่าขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โหมันแล้วคุณผู้ชมมันแน่ๆ หลังจากนี้เกมเปิดแน่นอนคุณผู้ชมโอ้โหเอาละครับ อัปเดตข่าวล่าสุดของทางบาร์ซ่ากันหน่อยครับพวกเขาก็คว้าตัวทางโอโมมาได้แล้วนะครับ เป็นกองกลางที่ย้ายมาจากทางไลป์ซิกครับฟอร์มดีในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ หนึ่งส่วนสำคัญที่พาสเปนคว้าแชมป์นะครับ เฟรันตอเลสครับ โบมีดึงจังหวะฝากมาข้างหน้าราฟินยาไหลซ้ายมาซ้ายตรงนี้ถึงที่เจ้าคันเซโลครับ โบย้อนขึ้นมา Pedri โอ้นี่ก็เป็นข่าวดีมากๆครับเจ้าตัวกลับมาฟิตพร้อมสมบูรณ์แล้วนะครับ เฟรงกี้เดยองมีดีดมาถึงโอ้โหดูแต่ยังไม่ผ่านแนวรับของทาง บาเลนเซีย เซตกันใหม่แล้วครับ เซ็ง ให้มา มอสคิล่า โอ้จ่ายไปแล้ว ติดบล็อกเข้าทาง Pedri อยู่กับทางเลวานโอ้ขอกันเร็วมากครับเท้าสุดเท้าตรงนี้ สายตรงนี้ว่างครับเจ้าคาเซโล เหลี่ยมบังบอลทำได้ดีครับ เฟร์รานตอเรสเล่นกับทางเจ้ากาเซโลครับ โอ้แล้วโอ้โหจิ้มบอลแม่นเลยครับ แต่สุดท้ายบอลมันออกหลังไปคุณผู้ชมโอ้โหแล้วแฟนบอลทีมเยือนได้เฮครับดูจังหวะนี้ซัดเลยครับปั่นโค้งๆแบบนี้ โอ้โห ดูครับ ตำนานนะครับตรงหน้าที่เราโชคดีครับที่ยังได้เห็นฟอร์มของเลวานดอฟสกี้ครับ เจ้ากันเซโลครับ มีไขว้ย้อนหลังกลับมาที่ Pedri ยังมองหาช่องอยู่ครับแต่บาเลนเซียก็ยืนกันหนาแน่นเลยครับ คริสเซน ดันขึ้นมาทำเกมรุก สุดๆเลยครับดูครับต่อส้นมาตรงนี้ Pedri ไหลมา จะตอกส้นย้อนแต่ Pedri ก็ไปเอาบอลคืนมาได้ครับ คานเซโลครับพาทัวร์ฝั่งซ้ายหน่อย ฝากมาเฟอร์รานตอเรส โอ้โหดูพยายามจะเจาะอยู่พักใหญ่แล้วครับเคาะกันตรงนี้ถึงราฟินยาพลิกได้ไหมโอ้โหแต่สุดท้าย โดนรุมถึงเอาบอลคืนมาแต่บาซ่าครับแถวสองตรงนี้ลุยต่อลุยต่อที่ราฟินยา แล้วทดเวลาหนึ่งนาทีคุณผู้ชมครับ ถึงคุณเดมีอัดตรงนี้โอ้โหโห ดูครับ แม่นึกว่าจะหายไปซะแล้วครับโอ้โห แม่แต่บอลหลุดกรอบไป ผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกไปเลยครับแล้วเป็นประตูนำโดยทางเลวานดอฟสกี้ครับซัดไปหนึ่งลูกก่อนเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งหลังครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ครับ บาซ่าขึ้นนำทางบาเลนเซียไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สถิติคู่นี้นะครับเคยเจอกันทั้งหมดห้าครั้งนะครับเป็นทางบาซ่านะครับสามารถเอาชนะได้สี่ครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็ยังไม่แพ้นะครับในรอบห้านัดอ๋อดูจังหวะนี้ก่อนครับบอลย้อนมา เดยอง <laughs> ถูกสกัดตัดบอลไปแล้วต้องไปเซตกันใหม่เลยครับ เดยองให้มาที่ Pedri ฝากมาตรงนี้เฟรานโตเลสถึงราฟินยาจิ้มตรงนี้มีหลุดหลุดแล้วยัดมาเลยครับ มาแล้วครับโอ้โหสองต่อศูนย์โดยฟรานโตเลสครับ โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โหยังเดือดคุณผู้ชมครับดูจังหวะที่จิ้มเข้ามาในกรอบครับ ซัดซะเลยซัดแบบนี้โอ้โหเราเลือกเสาแรก โอ้ต้องมั่นใจมากๆครับ โอ้โหฟรานโตเลส สองศูนย์ แล้วคุณผู้ชมครับทาง เอฟ ซี Barcelona ขึ้นนำทางบาเลนเซียไปแล้วครับ บอลอยู่ที่เปเปลู โอ้นี่เจ้าตัวนี้ก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาในช่วงรอบห้าวันนะครับยังมีอีกหนึ่งคนด้วยนะครับทางเม็กซี่โกเมสด้วยครับอ่าก็ happy birthday นะครับ โอ้โหสุขสันต์ตลอดปีตลอดไปทั้งคู่เลยนะครับ บอลขึ้นมาฝั่งขวาครับ จอสกุนเด้ ย้อนไม่ผ่านแล้วโอ้โหเซตกันใหม่ครับ แสงย้อนกลับมาตรงนี้มามาแดชวิลเล่ โยน ดู เอา โอ้แถวสองบาซ่า โอ้เก็บบอลได้ดีเลยครับ ชาวกันเซโลให้มา Pedri เคาะเล่นกันฝั่งซ้าย Pedri พี่บอลได้ครับ มองหาเพื่อนที่เดยอง เอาตัวรอดมาโอ้โหแหวกสวยแล้วตรงนี้มีหลุดหลุดแล้วซัดโอ้โหแล้วอีกทีหนึ่งโอ้โหดูครับต้องสกัดทิ้งไปแล้วหวดออกไปก่อนเลยแต่แถวสองดูครับ แม่ <laughs> หนึบเลยครับ แล้วลุยต่อยแล้วครับบาซ่า บาซ่า <laughs> เนี่ยก็ยังไปเอาบอลคืนมาได้คุณผู้ชมครับกุโดกัน โอ้กองกลางห้องเครื่องจอมทัพของบาซ่าเลยนะครับ เดยองย้อนกลับมาที่ Pedri กลางคุณภาพเหลือเกินแล้วหน้าตรงนี้โอ้โหดูครับมีกระโดดบอลขึ้นมาแล้วหันหลังให้ประตูอยู่ด้วยนะครับนะหันมาทีซัดเลยครับแต่มามาแดชวิลเล่ยืนตำแหน่งได้ดีครับ บาซ่าลุยต่อครับเฟรงกี้เดยอง ขวางสนามตรงนี้มาคุนเด้ มาร์ติเนส โอ้โหถูกกวาดตัวนี้บุรุษินไม่ปล่อยแล้วครับใบเหลืองเลย ทางดิโก้โลเปส ดูจังหวะที่คุณเด้จะไปแล้วครับโอ้โหดูตัดเกมไว้ก่อน หกสิบแปดนาทีมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับทางกูเลล่าลงมาแทนทางเกียร์มองเลยครับ ผมมาอัปเดตข่าวทางฝั่งบาร์ซ่ากันบ้างนะครับแอตเลติโกมาดริดตอนนี้ให้ความสนใจกับทางแนวรับอย่างทางลองเล่นะครับเป็นเซนเตอร์แบ็ก เท้าซ้ายนะครับทางซิเมโอเน่ต้องการเหลือเกินแล้วดูตรงนี้ก่อนโอ้โหเลวานดอฟสกี้ แม่มีดีไซก้อยไม่รู้จะเบียดเอาเสาแรกเอานะครับน่ะ โอ้แต่ก็เซฟเยอะจริงๆนะครับทางมามาแดชวิลเล่ครับ ลูกเตะมุมครับเจ็ดสิบเอ็ดนาทีผ่านเลือกเล่นสั้นมาสั้นตรงนี้จาบันเซโลย้อนคืนมาที่ Pedri มาตรงนี้เอามาติเนสโอ้โหดูครับแม่ เซนเตอร์แบ็กก็จริงนะครับแต่มีโอกาสก็ส่องได้เหมือนกันส่องได้เหมือนกันดูครับจังหวะที่ไหลมากดซะเลยแล้ว เซฟได้ครับมามาแดชวิลเล่ โอ้โหช่วยทีมไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เอาแล้วเตะมุมต่ออีก โอ้โหดู เอาแล้วขยับมาใกล้ๆคนคนนั้นเป็นทางราฟินญาครับเดี๋ยวดูครับเลือกเล่นแบบไหนโยนยาวครับมีโหม่งสะบัดเอานะครับพักบอลด้วยหน้าขาครับเอาจ่ายไปแม่ยังติดบล็อกอยู่ โอ้ขึ้นบอล ไม่ ไม่ใช่ง่ายเลยครับ อุบาซ่ามา pressing ได้ดีเหลือเกินครับเอาแล้วจ่ายตรงนี้ไปติดอีกแล้วคุณดูกันดักทำบอลได้ครับ ดึงจังหวะรอเพื่อนคืนเลวานโอ้โหได้ง้างแล้วครับแต่ไปจั่วลม ยูโกดูโร่ครับ ย้อนมาก่อน กายา เปเปรู บอกขึ้นมาที่กายาครับดูจังหวะจะเซตเกมขึ้นไปดูครับมันก็ โอ้โหต้องยอมรับเลยครับบาซ่า แม่ชุดนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับ โอ้นี่ยังไม่รวมกับทางกาบีที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับโอ้ถ้ากลับมานี่ ฟอร์มจะขนาดไหนกลางแน่นปึกเลยคุณผู้ชมบาซ่า แล้วตรงนี้มอสคิล่ามีดวลแต่บาซ่ายังได้อยู่ครับเลวาน อู้นัดนี้คองบอลเหนียวแน่นไม่พอยัง pressing ได้ดีด้วยครับดูโดยเฉพาะด้านบนนะครับ แล้วมาแล้วครับ ยาเดมชุกฟอร์เคีย ฝากกลางมา ยาเลมชุกมองหาเพื่อนแล้วครับ โปรแกรมในนัดถัดไปนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทาง Barcelona เนี่ยจะไปดวลกับทางบิลเบานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับส่วนทาง Valencia เดี๋ยวจะไปเยือนทางเซลตาบีโกวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคุณผู้ชมครับติดตามรับชมทีมรักทีมชอบได้เต็มที่เลยนะครับ เอา คุณเด้ ตะลุยพาบอลไปแล้วเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับมีฝากมาลาฟินยา ย้อนกลับมาตรงนี้ครับคุณเด้ โอ้โหดูพลิกม้วนมาลาฟินยาไม่ได้กลับมาที่เดยองก่อนครับเคาะสวยสวยตรงนี้พลิกเลวานโอ้โหมีอัดอัดไปแล้วติดบล็อกครับ โอ้แล้วตัวนี้บุรศิลครับเป่าจบเกมไปเลยครับโอ้โหแล้วการจำลองการแข่งขันในนัดนี้ครับ เอฟ ซี Barcelona ครับบุกมาเอาชนะบาเลนเซียไปสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้สุดมันเลยคุณผู้ชม วันนี้ Football Gaming TM สิบหก นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พลังบวกให้กำลังใจทีมงานพวกเราขอบคุณจริงๆคุณผู้ชมครับพบกันในโอกาสถัดไปนะครับดูแลสุขภาพคิดดีทำดีพูดดีเฮงๆรวยๆครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ